ซึ่งนี่เดี๋ยว ซึ่งตัวเรือแกได้
ไอ้ยังไงโอ้
ก็ไล่ไล่เรื่อง
แกเอ้ยคืออ้ำก็
ใช่ครับพี่ไอ้นั่นผมดูกับดอกมันนี่หรอกถึงผม อยู่ๆเอาไง
เมียที่ ตอนแรกว่าตายเลยมาปนี่ว่าไอ้นี่นักบินนั่นที่ขับเครื่องบินที่เขาไปคนที่มาไปไปอะ
แกเหมือนกับว่าเด็กผู้หญิงอะไรเนี่ยแกรู้จักใช่ไหมพี่
ชื่ออะไรนะเดี๋ยวมาชื่ออะไรนะ
ใช่ครับ
เด็กผู้หญิง
ก็พักอะไร
โอ้คืนมั้ง
ก็คือหลับไปแล้วไงไม่รู้ไหมนั่นคือสไตล์งานของแก
ตอนนี้เขามึงนี่มาได้แล้วมาเร็ว
เพราะผมเก็บไม่ได้เลยผมมันเป็นกับว่ากับน้องเอาอะไรไอโฟนหกอ่ะ แกซื้อให้ เลิศอ่ะแกซื้อให้
ใครใครซื้อ
มาแกซื้อแกยังไม่แกนี้ให้ให้
มาอยู่เนี่ย
ที่ว่าสอง
ก็อะไรครับแต่ว่าสนุกครับ
เอายืนหน้ายืนยืนหน้าก่อนกัน ได้เหลียวไหมอีกเหรอ
เดี๋ยวไม่หรอกแบบ
ไม่ใช่มาคนเดียว
โอ้ เห็นไหม
นี่มันไหมอ่าน้ำมัน
อ่านั่นเลย
อ่าน้ำมัน
ใส่หมวก
เดี๋ยวลงรถแล้วใช่ไหม
ต้องตามไปแล้วนะ
ก็ขับไป
อย่าเพิ่ง
ให้จุกเข้ามาก่อน
ไปเลย
ไม่ทันไหมล่ะพี่
ไม่ทันไม่ทัน
ไปไปท่านไม่ท่าน
ไม่ใช่บอกให้จุกเข้ามาก่อนเลยให้จุกเข้ามานี่ก่อน
ไป ขับรถเข้าไป
ไม่เชื่อ
ไปท่าน
เดี๋ยวหัวคนเดี๋ยวนี้
ให้จุกเข้ามานี่ก่อน
มันขึ้นโดนก่อนจะได้จริงพี่แต่มันขึ้นโดนก่อนจะได้ถึงผมก็ตามไป
มันมี
ก็อยู่ร้านมือถือ นี่ก็บอกว่าไปเลย
กับก็ผมบอกมาได้ไหม
มีของเราไหม
กับองค์ผม
ของเราไหม
กลับมากี่วัน
หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว